ตั้งใจจะคุยเรื่องพรรคประชาธิปัตย์มาในตั้งแต่ คืนที่มีการประกาศผลนะครับอย่างไม่เป็นทางการนะ ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะหาโอกาส เพราะว่าได้ชมตอนคุณอภิสิทธิ์นี่ ให้สัมภาษณ์ ที่พรรคประชาธิปัตย์นะครับว่า ผลของ คะแนนเสียงนั้นเนี่ยตนเองได้ตัดสินใจที่จะลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรค นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ยิน เสียงวิพากษ์วิจารณ์มานะครับอย่างเช่นจากคุณหมอวรงค์นะ แล้วก็แกนนำพรรคประชาธิปัตย์หลายคนโดยเฉพาะแกนนำสายนกหวีดนะครับ ที่วิพากษ์วิจารณ์มาถึงคุณอภิสิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องยุทธศาสตร์ การหาเสียง ที่ผ่านมาว่ามองว่าเป็นเรื่องของความผิดพลาด ก็ ผมอาจจะคิดไม่เหมือนนะครับไม่เหมือนกับหมอวรงค์นะ แต่ว่าอยากจะ สะท้อนว่าในฐานะมุมมองจากภายนอกนะครับที่มองเข้าไปที่พรรคประชาธิปัตย์ในวันนี้นั้นเนี่ยเห็นอะไรบ้างเผื่อเป็นประโยชน์นะแต่ว่า ก็แน่นอนนะผมก็ อาจจะถูกมองว่าเป็นฝ่ายที่จะเรียกว่าฝ่ายตรงข้ามหรือเป็นฝ่ายที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับพรรคประชาธิปัตย์แต่ว่า เอาหน้าลองฟังดูเผื่อจะพอเป็นประโยชน์บ้าง นะครับ ประการแรกเลยเนี่ยผม ส่วนตัวผมนี่นะครับ ผม background นี่เป็นเรื่องส่วนตัวหน่อยนะเดี๋ยวค่อยวิเคราะห์ตอนท้ายๆนะแต่ว่าในเบื้องต้นผม บ้านผมเนี่ย คุณพ่อผมเนี่ยเป็นแฟนคลับประชาธิปัตย์ครับ นะครับ ผมจำความได้ในทางการเมืองนะครับที่มีการเลือกตั้งแล้วก็ พ่อผมเนี่ยเขาเลือกคุณพิชัยรัตตกุล นะครับตอนคุณพิชัยรัตตกุลเป็นหัวหน้าพรรคนี่ที่บ้านผมนี่เทหมดบ้านเลย นะครับ เหตุผลที่ตอนนั้นคุณพิชัยได้รับคะแนนจาก คุณพ่อผมเนี่ยเพราะว่า คุณพิชัยมีความเป็นคนไทยเชื้อสายจีน พ่อผมนี่ก็ นั่นแหละมีความเป็นชาตินิยมอยู่ลึกๆนะครับเขาก็ เทให้พรรคประชาธิปัตย์แล้วผมเข้าใจว่าแกเลือกประชาธิปัตย์ตลอดเลยครับ ตลอด นะครับ ที่ผมยังไม่แน่ใจว่าถ้าคุณพ่อผมยังมีชีวิตอยู่นี่จะเลือกประชาธิปัตย์ต่อหรือเปล่านะครับ แต่ผมก็เชื่อมั่นนะว่าแกจะเลือกพรรคประชาธิปัตย์ นะครับ คือความคิดเห็นผม ทางการเมืองกับพ่อผมเนี่ยไม่เหมือนกันนะแต่ว่าจริงๆบ้านผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้เลย นะ แต่ว่าอยากจะเล่าว่าช่วงหนึ่งนะครับซึ่งผมคิดว่าอาจจะสามารถอธิบายปรากฏการณ์พรรคประชาธิปัตย์ในตอนนี้ได้ก็คือว่าช่วงที่ พันธมิตรมีการเคลื่อนไหวชุมนุมเนี่ย พ่อผมเนี่ย ให้ความสนใจกับคุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยอย่างมาก นะครับ ไปฟังปราศัยไปอะไรนี่ที่สวนลุมนี้ประจำเพราะว่าพ่อผมนี่ บ้านผมนี่อยู่ใกล้สวนลุมนะครับ ผมเชื่อว่าพรรคประชาธิปัตย์เคยสูญเสียมวลชน จากการไปทำ แนวร่วมหรือส่งกำลังคนส่งมวลชนไปสนับสนุน คุณสนธิลิ้มทองกุลนะฮะการชุมนุมของพันธมิตร และหลังจากนั้นปรากฏว่ามันมี พอมีการเลือกตั้งขึ้นมาแล้วก็ช่วงหนึ่งที่พรรค ที่เกิดพรรคการเมืองใหม่ขึ้นมาแล้วก็พรรคการเมืองใหม่เนี่ยเป็นความไม่สบายใจนะครับของพรรคประชาธิปัตย์ เพราะว่ามันเป็นการแย่งฐานมวลชนแต่ว่า พวกพันธมิตรจำนวนหนึ่งเนี่ยเขาคิดว่า น่าจะต่อเนื่องหมายความว่า ไหนๆก็เป็นผู้นำในการต่อสู้แล้วก็ควรจะใช้โอกาสนี้เนี่ยยกระดับเป็นพรรคการเมืองเสียเลย โชคดีว่าพรรค อนาคตใหม่เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่พรรคขอโทษทีพรรคการเมืองใหม่ พรรคการเมืองใหม่ประสบความสำเร็จนะครับดังนั้นเสียงเนี่ยของประชาธิปัตย์เนี่ยก็ยัง คงอยู่เหนียวแน่น นะเพราะตอนนั้นเป็นการขับเคี่ยวนะระหว่างประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยกับปีกฝ่ายคุณทักษิณเอาอย่างนี้ดีกว่าซึ่งมันหลายพรรคเลยจะถูกยุบและยุบอีก ดังนั้น พอเกิดกปปส.เนี่ย มวลชนจำนวนหนึ่งเนี่ย นะครับโอเคคุณอาจจะเคลมว่าจำนวนตอนแรกเลยกปปส.ทั้งหมดเลยเนี่ยเรียกว่าน่าส่วนใหญ่แล้วกันนะ น่าจะเป็นมวลชนของพรรคประชาธิปัตย์ แต่พอมีปัญหาเรื่องว่ามีการรัฐประหารขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้ เสียงของพรรคประชาธิปัตย์มันแตกไปสองที่นะ ที่หนึ่งก็คือการเกิดของพรรคของคุณสุเทพ ถึงแม้คุณจะบอกว่าได้แค่ 5-6 เสียง แต่เรื่องปรากฏการณ์ 5-6 เสียงของสุเทพเดี๋ยวจะอธิบายว่า ทำไม การเดินการเมืองแบบสุดโต่งแบบที่หมอวรงค์อยากจะผลักดันเนี่ยมันถึงไม่ใช่ทางที่ถูกต้อง แต่ว่ามวลชนจำนวนมากถ้าคุณไปดูตัวเลขดีๆนะ ของเสียงโหวตอะ เสียงที่เคยอยู่ในประชาธิปัตย์ ไปอยู่กับพลังประชารัฐ อันนี้คือประเด็น นะครับ ทีนี้มันมีประวัติศาสตร์อยู่ช่วงหนึ่งที่สำคัญมากเลยคือประวัติศาสตร์ช่วงที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ประกาศยุบสภาแล้วอะ และปรากฏว่า มันมีการพูดคุยกันในหมู่แกนนำที่มีการชุมนุมเอาพูดตรงๆนะอย่าเรียกว่าแกนนำกปปส.เลยผมเรียกว่าแกนนำประชาธิปัตย์แล้วกันเพราะจริงๆมันทั้งหมดเป็นประชาธิปัตย์ นะครับ คือเขาก็มีการคุยกันนะ ที่ร้านสอนแดง นะครับตรงถนนลาดดำเนินม็อบอยู่ตรงนั้นอยู่ เอาเสียงเบาเหรอครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาใหม่ ไม่เอาใหม่ขอโทษที เสียงดีขึ้นไหมครับ ช่วยมอนิเตอร์หน่อย คือ มันมีการสนทนาที่ร้านสอนแดง ตรงถนนไอ้วงเวียนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วมีบทสนทนาสำคัญที่ต้องตัดสินใจก็คือว่า กปปส.มปปส.เนี่ยจะเดินต่อหรือไม่ นะครับ คุณอภิสิทธิ์เนี่ย เห็นว่าควรที่จะ ดีขึ้นนะเสียงดีขึ้นนะคือคุณอภิสิทธิ์เนี่ยแกเห็นว่าควรที่จะ เข้าสู่การเลือกตั้งครับ แต่ว่า กำนันสุเทพเนี่ยไม่เห็นด้วย อยากจะใช้โอกาสนี้ที่กระแสสูงเนี่ยทำการโค่นล้มและขุดรากถอนโคน เครือข่ายของคุณทักษิณ นะครับ โดยไม่สนใจวิธีการนะคือหมายความว่าจะขุดรากถอนโคนคือมีสองทางอะจริงๆก็คือการปฏิวัติประชาชนนะที่แกเรียกตัวเองว่า รัฐาธิปัตย์ หรือมันก็นำไปสู่การรัฐประหารที่สุดท้ายก็เกิดคสช.เกิดขึ้น เราคิดว่าคสช.เนี่ยจะใช้กระบวนการที่ อะไรถอดบทเรียนจากการรัฐประหารปี 49 อ่ะก็คือใช้เขาใช้คำว่า ฉี่ไม่สุดอ่ะ ปี 49 ฉี่ไม่สุดคราวนี้เขาก็เลยกล่าวว่าฉี่ให้สุดอ่ะผมว่าคงไม่ใช่แค่ฉี่นะครับ คงอย่างอื่นด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้ความไอ้เนี่ยเป็นรอยต่อสำคัญมากเลยแล้วผมเชื่อนี่เป็นรอยต่อระหว่างคุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพนะ คือสองแนวทาง คือตอนนั้นน่ะคืออ่านใจอภิสิทธิ์นะอภิสิทธิ์เนี่ยเคยพลาดตอนปี 49 อ่ะที่ 48 49 ที่ไม่เลือกตั้งอ่ะ นะครับ บอยคอตการเลือกตั้งและทำให้ เกิดการรัฐประหารปี 49 หลังจากนั้นนะไอ้การตัดสินใจครั้งนั้นของอภิสิทธิ์เนี่ย ผิดพลาดครับ ส่วนตัวผมนะผมมั่นใจว่าคุณอภิสิทธิ์มองว่าการตัดสินใจครั้งนั้นผิดพลาด เพราะว่าถ้าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยอยู่ในร่องนะ มันจะเป็นช่วงขาลงของคุณทักษิณแล้วอะ ดังนั้นเนี่ยหากต่อเนื่องกันไปเรื่อยเนี่ยการเลือกตั้งอีกสัก2ครั้งเนี่ยคุณอภิสิทธิ์มีโอกาสที่จะขึ้นมา จัดตั้งรัฐบาลเป็นผู้นำได้นะมันเป็นยุคของการเสื่อมยุคเสื่อมของทักษิณนะแต่ว่าพอมีรัฐประหารปุ๊บเนี่ยมันสร้างความชอบธรรมทำให้คุณทักษิณเนี่ยกลายเป็นตัวแทนสัญลักษณ์ฝ่ายประชาธิปไตยเพราะอีกฝ่ายหนึ่งมันเป็นฝ่ายเผด็จการใช่ไหมเผด็จการโค่นล้มอีกฝ่ายหนึ่งมันทำให้คุณทักษิณนี่กลายเป็นฝ่ายประชาธิปไตยขึ้นมาทันทีเลย ไอ้ความผิดพลาดเนี่ยมันเป็นบทเรียนที่ผมเข้าใจว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยได้รับแล้วอ่ะ ดังนั้นเนี่ยพอเข้าสู่ปี57อ่ะ คุณอภิสิทธิ์คิดว่าแนวทางที่ถูกต้องคือจะต้องเข้าแข่งเข้าสู่สนามอ่ะแต่ว่าแพ้กระแสมวลชนซึ่งตอนนั้นมันกำลังเลยก็เรียกสู้รบติดพันพัวพัน คือเขิมอ่ะแล้วก็สู้รบพัวพันก็เลยทำให้ แนวทางของคุณสุเทพเนี่ย ประสบความสำเร็จนะก็คือ ดัน นะครับดันกันจนไปถึงสุดจนถึงเกิดการรัฐประหารในที่สุด ไอ้นี่แหละ แล้วปรากฏว่าหลังจาก ที่เกิดคสช.ขึ้นมาเนี่ยอยู่กันมา5ปีเนี่ย4ปีกว่า5ปีเนี่ย ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับคือพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเครือข่ายคุณทักษิณเขาไม่ล่มสลายด้วยฮะ ปีฝ่ายแถมซ้ำยังเกิดอนาคตใหม่ขึ้นมาอีก เนี่ย แล้ว ตลอด4ปีที่ผ่านมาเนี่ย ไอการบริหารงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยมันทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆเต็มไปหมดเลยโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยอันนี้มันก็ต้องมานั่งโทษกันโทษมาก็ไม่โทษกลับไปที่พรรคประชาธิปัตย์ในฐานะที่เป็นตัวที่ไปขับเคลื่อนจนทำให้เนี่ยไปร่วมกับกปส.แล้วก็ทำให้เกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นมันก็กลายเป็นนั่งร้าน นะครับ พรรคประชาธิปัตย์ก็เลยกลายเป็นจำเลยฮะ นะครับก็คืออาจจะปฏิเสธได้ไม่หมด แต่ว่า ถ้าเอากันแฟร์ๆนะผมก็คิดว่ามันมีสองสายในพรรคประชาธิปัตย์ นะครับคือสายคุณสุเทพกับสายคุณอภิสิทธิ์ แล้ว ผมมั่นใจว่ามีคนในประชาธิปัตย์จริงๆที่ไม่เห็นด้วยการรัฐประหารแบบจริงจังเลยนะครับแบบซีเรียสจริงจังเลยนี่ ผมสัมผัสโดยส่วนตัวเอาไว้งั้นดีกว่าผมรู้จัก บางคนนะแล้วผมมั่นใจว่าเขามีหลายคนในพรรคประชาธิปัตย์ที่เขายืนคงเส้นคงวาแบบนี้มาตั้งแต่การรัฐประหารแล้วก็ไม่เห็นด้วยการรัฐประหาร นะครับ สุดท้ายคุณสุเทพก็แยกออกไปทำพรรคของตัวเอง นะครับ ผมกลับมาประเด็นว่าในเรื่องของบทเรียนของความพ่ายแพ้ของพรรคประชาธิปัตย์ ผมไม่คิดว่าพรรคประชาธิปัตย์ ผมไม่คิดว่าการตัดสินใจของคุณอภิสิทธิ์นั้นเป็นความการตัดสินใจที่ผิดพลาด ผมไม่อะผมคิดว่า นี่เป็น นานมาแล้วเลยครับหรือผมเรียกว่านานมาแล้วเลยนะ ที่ผมรู้สึกว่าคุณอภิสิทธิ์ตัดสินใจเรื่องนี้ถูกต้องอ่ะ เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆเลยเกี่ยวกับยุทธศาสตร์และแนวทางการหาเสียงในครั้งนี้ คือเราจะสัมผัสได้ชัดเจนว่า คือเขาจะกลับมาสู่หลักยืนหลักประชาธิปไตยครับอภิสิทธิ์นี่ยืนกลับมาประกาศหลักประชาธิปไตย แล้วผมไม่สงสัยนะเรื่องว่านี่มันเป็นเทคนิคหรืออะไรนะครับแต่ว่าผมคิดว่าหลักอันนี้ถูกต้องนะครับ วิธีการหาเสียงนะของพรรคประชาธิปัตย์รอบนี้ก็แตกต่างไปจากยุคที่มีคุณสุเทพอยู่อย่างมโหเทียบไม่ได้กับการเลือกตั้งปี54ว่างั้นเถอะ คือแกจะไม่ทิ่มแทงทำการเมืองประเภทสาดโคลนด่าทอคนอื่นแบบที่ผ่านๆมาแบบประชาธิปัตย์ปี54เราไม่เห็นภาพแบบนั้นนะ แต่ว่าภาพแบบนั้นเราเห็น ในพรรคของคุณสุเทพอะซึ่งตอนแรกคุณสุเทพก็บอกว่าจะไม่ทำแบบนั้นนะ จะทำพรรคแบบไม่ทะเลาะก่อเกิดกับใครอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายสุเทพก็กลายเป็น เรียกว่าฟื้น คือแบบว่าไล่กัดเข้าไปทั่วว่างั้นเถอะ นะครับ คุณจะเห็นว่าคนอย่างอะไรสิริโชคโสภา วัชระเพชรทองแม้แต่มัลลิกานะ มัลลิกาเวลาไปออกทีวีนี่แกรักษา ลุคพอสมควรนะหมายความว่าโอเคอาจจะมีหลุดบ้างแต่ว่า ไม่เหมือนมัลลิกาที่เราเคยเห็นก่อนหน้านั้นนะหมายความว่ามันก็มีคำสั่งลงมาชัดเจนว่าจะต้องรักษาลุคอะ และแนวทางการทำการเมืองในยุคการช่วงหาเสียงว่าจะพยายามไม่โจมตีฝ่ายใดแล้วก็จะพยายามจะเน้นพูดถึงนโยบายแล้วก็ยืนพูดหลักการประชาธิปไตย ซึ่งผมว่าดี นะครับผมว่าดี ทีนี้เนี่ยแต่ว่าพอผลออกมาเป็นแบบนี้คำถามก็คือว่าการตัดสินใจของอภิสิทธิ์ในเรื่องนี้ ถูกโจมตีว่าเป็นการเดินยุทธศาสตร์ที่ผิดพลาด คือ ผมพูดไปเมื่อวานนี้ที่ไอ้ The 101 นะว่า ผมเห็นสถานการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์ผมคิดว่าอภิสิทธิ์มองเห็นแล้วว่าประชาธิปัตย์เนี่ย พาขบวนเนี่ย นะครับ10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยพาขบวนมาถึงปากเหวอะครับ แล้วควบมาอย่างเร็วเลยครับแล้วมันกำลังจะตกเหวสิ่งที่อภิสิทธิ์ทำก็คือการดึงม้า นะครับคือการดึงม้ากลับให้แล้วก็กลับหลังหัน เพราะถ้าเลยไปกว่านั้นก็เหว คือทำการเมืองยังไงจนเกิดพรรคจนเกิดการรัฐประหารและ ทำให้เกิด พรรคการเมืองสืบทอดอำนาจ แล้วรู้ว่าตัวเองเสียงของตัวเองเนี่ย คือตอนที่ตัวเองไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่ได้เป็นฝ่ายค้านแล้วก็ถูกหุบไปเรียกอะไร มาตรา44ปิดปากอยู่อะไรเงี้ยงั้นบทบาทของตัวเองที่จะเป็นฐานะเป็นคู่ต่อสู้กับปีกฝ่ายของคุณทักษิณเนี่ยมันไม่สามารถเล่นบทบาทนี้ได้นะคนที่เล่นบทบาทนี้ได้ที่เห็นกันชัดๆก็ต้องเป็นบิ๊กตู่แหละครับ ไอ้คนมันก็เลยคนที่คิดว่ามองจ้องมองศัตรูอยู่ก็คือเขามองว่าใครที่เป็นคู่ต่อสู้กับบิ๊กตู่ กับทักษิณได้เขาก็สุดท้ายเขาก็เทไปเลือกไปเอา บิ๊กตู่ แล้วบิ๊กตู่เขาก็มีอำนาจอยู่ใช่ไหมโอกาสที่เขาจะใช้เนี่ยความได้เปรียบเขาในฐานะที่เป็นรัฐบาลในปัจจุบันนี้ทำให้เสียงออกมาในลักษณะนี้ โอเคอาจจะมีคนพูดบอกว่าเนี่ยคะแนนเสียงจำนวนหนึ่งเนี่ย นะครับพอ อภิสิทธิ์ประกาศว่าจะไม่ร่วมกับบิ๊กตู่เป็นนายกอ่ะไม่สนับสนุนบิ๊กตู่เป็นนายกอ่ะคนก็แห่ไป เสียงประชาธิปัตย์ก็หลุดออกไปอยู่ไปเลือกพลังประชารัฐ แต่ผมถามจริงๆสมมุติว่าอภิสิทธิ์ประกาศว่าเนี่ยจะสนับสนุนบิ๊กตู่เป็นนายกก็จะคุณจะหาเสียงยังไงครับ แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่า คนที่เคยเลือกประชาธิปัตย์อ่ะ เขาจะไม่ไปเลือก พลังประชารัฐถ้าคุณบอกว่าคุณเห็นว่าพลังประชาบิ๊กตู่ควรเป็นนายก เขาแล้วเขามีพรรคอยู่แล้ว เขามีพรรคอยู่แล้วเขาก็ต้องไปเลือกงั้นเขาก็ไปเลือกบิ๊กตู่ดังนั้นเนี่ยบวกลบคูณหารนะมันไม่ได้หายไปไหนมันก็อยู่เท่านั้นแหละครับ แต่นี่มันยังหล่อมันยังดูหล่อนะครับผมคิดว่าอภิสิทธิ์ยังดูหล่อ แล้วสมมติฐานเนี่ยมันไม่จริงยังไงรู้ไหม ถ้าแนวทางแบบหมอวรงค์หรือสุเทพเทือกสุบรรณเป็นแนวทางที่ถูกต้องอ่ะ ทำไมหมอวรงค์สอบตกครับ ไอ้พวกประชาธิปัตย์ที่ไปเป็นนกหวีดกปส.ตัวเจ็บๆทำไมสอบตก เอาถ้าคุณใครๆก็รู้ว่าคุณเป็นคู่ต่อสู้เป็นแบบเป็นนกหวีดตัวพ่อตัวแม่อยู่ในพรรคประชาธิปัตย์อ่ะ แล้วทำไมพรรคของสุเทพมันถึงได้แค่นั้นกระจึงหนึ่งฮะ คุณลองบอกทีว่าทำไมมันได้แค่นั้นถ้าแนวทางของถ้าแนวทางของอภิสิทธิ์ผิดและแนวทางที่อยู่ตรงข้ามอภิสิทธิ์ถูก และทำไมไอ้พวกที่มันยืนอยู่แนวทางตรงข้ามอภิสิทธิ์อ่ะอย่างสุเทพมันถึงไม่มีเสียงครับมันถึงได้น้อยกระจึงหนึ่งฮะ ทำไมฮะ ผมคิดว่าถ้าอภิสิทธิ์นะไปประกาศเอาแนวทางแบบสนับสนุนพลเอกประยุทธ์นะผมว่าป่านนี้นะ อาการนี่จะหนักไปกว่านี้ นี่ยังโชคดีนะอภิสิทธิ์ยังดึงทัน ผมคิดว่าเขา ดึงม้ากลับไปไม่ให้ลงเหวไปไอ้พวกลงเหวนี่ก็ลงไปเรียบร้อยเลยอย่างเช่นหมอวรงค์นี่ลงเหวเลย ลงเหวดังนั้นมันเหลือทหารอยู่จำนวนหนึ่งผมคิดว่าประชาธิปัตย์ไม่ได้หมดหน้าตักนะ เขายังมีอยู่จำนวนหนึ่งอะ แต่คำถามคือว่าคุณจะฟื้นฟูยังไงอันนี้เลียวอันนี้ที่เล่ามานี่คือเหลียวหลังนะแต่ว่า ถ้าจะแลไปข้างหน้าเนี่ย ถ้าจะแลไปข้างหน้าต้องทำยังไง คือคนที่เลือกเพื่อไทยเนี่ย เขาไม่เลือกประชาธิปัตย์ ผมคิดว่าคนที่เลือกเพื่อไทยตอนนี้ไม่มีทางเลยที่ไม่ง่ายนะที่จะเลือกประชาธิปัตย์ได้ แต่คนที่อยู่ในพรรคพลังประชารัฐ นั่นคือกลุ่มเป้าหมายที่คุณจะหาวิธีการดึงกลับมาให้ได้ ดังนั้นพรรคประชาธิปัตย์อาจจะต้องฟื้นก่อนนะอย่าว่าแต่ว่าจะลุกไปข้างหน้าได้ว่าต้องฟื้นก่อนฟื้นฟูตัวเองก่อนนะ คุณต้องดึงเสียงจากในพรรคพลังประชารัฐกลับมาครับ เสียงพวกนั้นเป็นของคุณครับไปดูดีๆฮะ 6-7 ล้านเสียงนั่นเป็นของประชาธิปัตย์ล้วนๆเลย แต่การที่คุณไปสนับสนุน รัฐบาลเนี่ยไปสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ให้สืบทอดอำนาจต่อได้เนี่ยไอเนี่ย ผมคิดว่าถึงจุดจบเลยฮะ นะครับถ้าไปสนับสนุนนี่จบ เป็นจุดจบพรรคประชาธิปัตย์ แล้วถ้าพวกกปปส.นะนายประชาธิปัตย์ยึดพรรคประชาธิปัตย์ครั้งนี้สำเร็จนะ จบเรียบร้อยเป็นพรรคเล็ก วันหลังรอบเลือกตั้งรอบหน้าก็เหลือ20เหลือ20ดังนั้นเนี่ย การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นความ ถ้าจะเป็นความผิดพลาดไม่ใช่เป็นความผิดพลาดของยุทธศาสตร์การเลือกตั้งของประชาธิปัตย์ในครั้งนี้แต่เป็นความผิดพลาดของประชาธิปัตย์ ในช่วงที่อภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีที่ผ่านๆมา การก่อความวุ่นวายในช่วงปี 56 57 นะครับการทำการเมืองในช่วงปีที่ตัวเองบริหารอยู่ปี 52 53 นะครับ แล้วก็การไม่ยอมลงสนามเลือกตั้งและไปร่วมกับพันธมิตรในช่วงปี 48 49 และนี่เป็นผลลัพธ์ ของภาพรวมทั้งหมด ที่ประชาธิปัตย์โดยการนำของ อภิสิทธิ์ นะครับ เอาจริงๆผมก็นึกไม่ออกว่าจะฟื้นยังไงนะ ในการเลือกในพรรคประชาธิปัตย์นี่จะฟื้นยังไงแต่ว่า ผมรู้แต่ว่า มันจะต้องไม่เป็นสภาพที่เป็นแบบที่อภิสิทธิ์เป็นอยู่ตอนนี้แล้วผมไม่เชื่ออภิสิทธิ์จะฟื้นสิ่งนี้ได้นี่พูดตรงๆนะผมไม่เชื่อนะ ผมหวังว่าคุณอภิสิทธิ์จะวางมือทางการเมือง นะครับผมหวังว่าคุณอภิสิทธิ์จะวางมือทางการเมือง นะครับไปเลี้ยงแมว ดูแลครอบครัวนะครับให้เวลากับครอบครัว จะอาจจะกลับไปเป็นอาจารย์สอนหนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่นี่ผมคิดว่าต้อง ผมว่าแนวทางนั้นเหมาะคือคุณอภิสิทธิ์หมดอนาคตทางการเมืองแล้ว นะครับแล้วควรจะให้โอกาสคนอื่นแต่ว่าไอ้โอกาสคนอื่นเนี่ยคือถ้าเป็นสายนกหวีดมาเนี่ยผมก็คิดว่าพรรคนี้ก็ถึงกาลวิบัติ จบ แต่ว่าถ้าได้สายปฏิรูปจริงๆในพรรคประชาธิปัตย์ คนที่พร้อมจะปฏิรูปอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เวลาขึ้นมาเนี่ยมันยากแล้วเพราะว่า คือในตลาดเนี่ยมัน มีทั้งเพื่อไทยมีอนาคตใหม่มีพลังประชารัฐเนี่ยซึ่งสถานการณ์เนี่ยสามพรรคเนี่ยแข็งแรงกว่าพรรคประชาธิปัตย์ แข็งแรงกว่ามาก นะครับงั้นโอกาสที่พรรคประชาธิปัตย์จะไล่กลับขึ้นมาเป็นพรรคอันดับ2ได้เนี่ย ยากมาก คุณต้องผ่าด่านแบบมหาศาลเลยอะ อย่างไรก็ตามเนี่ยมีต้นทุนสำคัญอันหนึ่งที่พรรคประชาธิปัตย์มีคือการที่พรรคเนี่ยมีประสบการณ์มีความเป็นสถาบันทางการเมือง นี่เป็นจุดแข็ง ที่สุดของพรรคประชาธิปัตย์ที่มีที่เขาชอบพูดว่าเขาเป็นสถาบันทางการเมืองซึ่งก็จริงนะผม เวลาผมไปขึ้นเวทีเสนอนโยบายนะ แล้วผมเจอพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยอะไรเงี้ย เวลาเสนอนโยบายเนี่ยผมจะสัมผัสได้เลยว่าเวลาพรรคที่มีความเป็นพรรคมาก่อน มีประสบการณ์มาก่อนเวลามันคิดอ่านในเชิงระบบอะไรเงี้ย คือเขามีความเป็นรูปธรรมมากอ่ะคือเขาคิดเป็นระบบมาก เป็นข้อเสนอที่มีความ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยในอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าเป็นข้อเสนอที่คิดเป็นระบบ ดังนั้นเนี่ยพรรคการเมืองที่มีลักษณะแบบนี้ก็มีอยู่แค่2พรรคนะมีเพื่อไทยกับ ประชาธิปัตย์ อันนี้ต้นทุนเนี่ยคือถ้าสามารถรักษาต้นทุนนี้แล้วก็ ค่อยๆฟื้นนะ ผมเสียดายน้องไอติมนะครับน้องไอติมนี้สอบไม่ผ่านรอบนี้นะ เป็นเรื่องเหลือเชื่อนะเกินความคาดหมายแต่ว่าคนแบบไอติมอะไรเงี้ยผมคิดว่าคนอย่างอลงกรณ์คนอย่างไอติม หรือแม้แต่คุณกรณ์นะที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์นะผมคิดว่าคนเหล่านี้ พอไปได้นะ พอไปได้ผมคิดว่าถ้าเปลี่ยนมือแล้วมาอยู่ในมือคนรุ่นใหม่กลุ่มนี้ที่ไม่สุดโต่ง นะครับแล้วก็เป็นคนที่มีหลักการพอสมควรเนี่ย ผมคิดว่านี่จะเป็นสิ่งที่ทำให้อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับแต่ว่าอาจจะทำให้พรรคประชาธิปัตย์ สามารถ หลุด ออกจากการ ตกเหวได้ แต่ว่าถ้าหมอวรงค์หรือปีกไฟกปปส.เข้ามานำในประชาธิปัตย์เนี่ยผมคิดว่าพวกนี้ จะควบม้าเนี่ยลงเหวเลยครับ ลงเหว โอเคครับก็ ขอส่งความปรารถนาดีครับถึงสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นะครับหวังว่า พวกท่านจะสามารถกลับเข้าสู่การเมืองในระบบประชาธิปไตย แล้วก็ ไม่ทำให้ ไม่ผิดพลาดแบบในอดีต ผมก็คิดว่าสังคมก็ยินดีที่จะมีพรรค ประชาธิปัตย์อยู่ในการเมืองไทยต่อไปครับ ขอบคุณครับ